ท่านผู้ฟังครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมาได้รับทราบประกาศคณะกรรมการค่าจ้างเรื่องอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือฉบับที่ 14 ตามที่กระทรวงแรงงานเสนอซึ่งได้มีการปรับอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือ 13 สาขาใหม่โดยจะมีผลใช้บังคับ 90 วันหลังจากประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป สำหรับอาชีพที่จะต้องได้ค่าจ้างมาตรฐานใหม่มีสาขาใดบ้าง ติดตามรับฟังรายละเอียดได้จากนางจิรวรรณ สุตสุนทร รองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานซึ่งสัมภาษณ์โดยเอกวินกากนิครับ
ขอบคุณครับท่านผู้ฟังอาจจะสงสัยนะครับว่าค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือคืออะไรแตกต่างจากค่าจ้างขั้นต่ำยังไงวันนี้มาพูดคุยกับท่านรองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานครับสวัสดีครับท่านรองครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับอยากจะให้ท่านได้ช่วยอธิบายกันก่อนนะครับค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือแตกต่างจากอัตราค่าจ้างขั้นต่ำยังไงครับ
ค่ะสำหรับค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือแล้วก็อัตราค่าจ้างขั้นต่ำนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันในแง่ของเงื่อนไขแล้วก็ระดับของค่าตอบแทน โดยอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยก็จะเป็นค่าจ้างพื้นฐานที่นายจ้างต้องจ่ายให้กับลูกจ้างทั่วไป โดยไม่จำเป็นที่จะต้องมีทักษะฝีมือเฉพาะทางนะคะ ซึ่งค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยก็จะบังคับใช้กับในภาคอุตสาหกรรม
ครับ
ภาคบริการของในส่วนของภาคเอกชนนะคะ
ครับ
ตรงนี้ก็จะไม่รวมในภาคเกษตรแล้วก็ภาครัฐนะคะ
อืม
โดยมีคณะกรรมการค่าจ้างเนี่ยประกอบด้วยตัวแทนนายจ้าง ลูกจ้าง แล้วก็ภาครัฐเป็นผู้พิจารณาในส่วนของอัตราค่าจ้างขั้นต่ำนะคะ
ครับ
ส่วนอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือเนี่ยเป็นอัตราค่าจ้างที่ทางคณะกรรมการค่าจ้างได้กำหนดขึ้นในแต่ละสาขาอาชีพนะคะโดยกำหนดขึ้นสำหรับแรงงานที่มีทักษะเฉพาะ แล้วก็เป็นผู้ที่ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานนะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่ได้รับรองว่ามีฝีมือในสาขาอาชีพนั้นๆนะคะ เช่นสาขาช่างไฟฟ้าช่างเชื่อม หรือว่าพนักงานบริการ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วก็จะมีอัตราที่สูงกว่าค่าจ้างขั้นต่ำนะคะ
ครับ
กลุ่มแรงงานกลุ่มนี้ก็จะเป็นคนที่มีความสามารถเฉพาะนะคะ ตรงนี้ก็ขณะนี้ก็ได้มีการประกาศไปแล้ว 129 สาขา และล่าสุดก็ได้มีประกาศเพิ่มขึ้นมาอีก 13 สาขาค่ะ
ครับอธิบายก็คือว่าค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือเนี่ยก็คือค่าจ้างที่กำหนดขึ้นสำหรับแรงงานที่มีความรู้ความสามารถหรือว่าผ่านการทดสอบตามมาตรฐานฝีมือในสาขาอาชีพเฉพาะอย่างที่ท่านได้อธิบายไปนะครับส่วนค่าจ้างขั้นต่ำก็คือค่าจ้างพื้นฐานที่นายจ้างก็ต้องจ้างจ่ายให้แรงงานทั่วไปโดยไม่จำเป็นต้องมีทักษะเฉพาะประมาณนี้นะครับตามที่ผมเข้าใจครับและทีนี้ครับการที่ปรับอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือ13สาขาอาชีพในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ยังไงบ้างครับแล้วก็รายละเอียดของอัตราค่าจ้างใหม่เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ค่ะใน 13 สาขาอาชีพที่ประกาศออกมาล่าสุดนี้นะคะ ก็มีวัตถุประสงค์ที่จะคุ้มครองแล้วก็ดูแลทั้งในส่วนของลูกจ้างและก็นายจ้างให้ได้รับประโยชน์ทั้งสองฝ่าย โดยกำหนดให้นายจ้างหรือสถานประกอบการเนี่ยใช้มาตรฐานฝีมือแรงงานเป็นตัวกำหนดในการจ่ายค่าจ้างตามทักษะฝีมือได้อย่างเหมาะสมนะคะ
ครับ
สำหรับอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือ 13 สาขาที่กำหนดใหม่ในครั้งนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยสาขาอาชีพท่องเที่ยวกีฬาและการจัดนิทรรศการก็จะมีสาขาพนักงานขับรถโดยสารสาธารณะเพื่อการท่องเที่ยวหรือว่ารถทัวร์นะคะตรงนี้ก็จะได้ถ้าผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานนะคะก็จะได้รับอัตราค่าจ้างในระดับที่1เนี่ย600
ครับ
บาท
อืมครับ
นะคะ สาขาต่อไปก็จะเป็นสาขาอาชีพธุรกิจบริการและการพาณิชย์ก็จะมีสาขาช่างซ่อมบำรุงรถยนต์ไฟฟ้าตรงนี้เราได้มีการประกาศในระดับที่1ไปแล้วส่วนในระดับที่2เนี่ยที่เพิ่งประกาศออกมาก็จะมีอัตราค่าจ้างอยู่ที่600 บาทนะคะ
ครับ
สาขาต่อไปเป็นสาขาอาชีพโลจิสติกส์และการขนส่งก็จะมีในตำแหน่งของผู้บังคับรถปั้นจั่นปีนตะขาบอัตราค่าจ้างในระดับที่1คือ620 บาท สาขาต่อไปเป็นผู้บังคับรถปั้นจั่นล้อยางก็จะมีระดับอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานอยู่ที่620 บาทเช่นกัน สาขาต่อไปเป็นผู้บังคับปั้นจั่นติดรถบรรทุกนะคะก็จะมีอัตราค่าจ้างอยู่ที่560 บาทค่ะ
ครับ
สาขาต่อไปเป็นพนักงานขับรถบรรทุกก็จะมีอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานอยู่ที่485 บาทค่ะ
ครับ
ในส่วนของสาขาอาชีพไฟฟ้าแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์นะคะก็จะมีช่างเทคนิคเครื่องปรับอากาศสำหรับห้องสะอาดนะคะถ้าเป็นระดับที่1ก็จะมีอัตราค่าจ้างอยู่ที่720 บาทในระดับที่2ก็จะ800 บาทค่ะ
อืมครับ
ต่อไปก็จะเป็นสาขาช่างอิเล็กทรอนิกส์นะคะก็จะมีอัตราค่าจ้างในระดับที่1อยู่ที่500 บาทค่ะ ต่อไปเป็นช่างไฟฟ้าสำหรับอุตสาหกรรมการจัดงานประชุมการเดินทางเพื่อการเป็นรางวัลแล้วก็การแสดงสินค้าก็จะมีอัตราค่าจ้างในระดับที่2ระดับที่1เราประกาศไปแล้วระดับที่2ที่เพิ่งประกาศเนี่ยก็คือ600
ครับ
บาทค่ะ
อืมครับครับ
ต่อไปก็จะเป็นสาขาอาชีพเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ ก็จะมีสาขานักเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะระดับที่1ก็จะอยู่ที่อัตราค่าจ้างที่700 บาท สาขานักดูแลและบริหารระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์อัตราค่าจ้างก็จะอยู่ที่ในระดับที่2 770 บาทนะคะต่อไปเป็นสาขาอาชีพระบบอัตโนมัติและหุ่นยนต์ ช่างควบคุมหุ่นยนต์อุตสาหกรรมก็จะมีระดับอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานอยู่ที่605 บาท และสุดท้ายสาขาที่13นะคะเป็นผู้ฝึกสอนมวยไทยก็จะมีอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานอยู่ที่565 บาทค่ะตรงนี้ก็คือเป็นส่วนที่เราได้ประกาศมาล่าสุดใน13สาขาค่ะ
ครับ13สาขาตามที่ได้อธิบายไปนี้นะครับผมก็จะได้รับในอัตราค่าจ้างใหม่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็จะมีเรียกได้ว่ามีผลบังคับใช้เนี่ยหลังจากบังคับใช้ใน90วันหลังจากที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปใช่ไหมครับท่านครับ
ค่ะถูกต้องค่ะตอนนี้ก็รออยู่ในระหว่างการประกาศในราชกิจจาค่ะหลังจากที่ประกาศในราชกิจจาเรียบร้อยแล้วก็มีผลบังคับใช้ภายใน90วันค่ะ
อืม อืมครับแล้วอย่างนี้ทางนายจ้างลูกจ้างเนี่ยต้องดำเนินการยังไงต่อไปหรือเปล่าครับ
ค่ะในส่วนของลูกจ้างกับนายจ้างที่ต้องดำเนินการนะคะ ในขั้นแรกเลยกรมก็จะแจ้งในส่วนของประกาศตัวนี้ให้กับนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างได้รับทราบถึงสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับนะคะเมื่อมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วโดยนายจ้างที่มีลูกจ้างในสาขาที่ได้ประกาศไปนะคะจะต้องดำเนินการจ่ายค่าจ้างให้แก่ลูกจ้างที่ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานในสาขาที่ได้มีการประกาศใช้นะคะ
ครับ
ทั้งนี้หากนายจ้างไม่ปฏิบัติตามก็จะมีโทษนะคะโดยจะมีระวางโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะตรงนี้ก็จะเป็นไปตามมาตรา 144 แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 และที่แก้ไขเพิ่มเติมสำหรับตัวลูกจ้างเองเนี่ยการจะได้รับค่าจ้างตามอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือแรงงานเขาก็จะต้องมีการไปดำเนินการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานนะคะ
ครับ
จะต้องผ่านการทดสอบ มาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติในสาขาอาชีพที่เรามีการประกาศใช้
อืม
นะคะหลังจากที่
ครับ
ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแล้วก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์โดยนำหนังสือรับรองเนี่ยว่าเป็นผู้ผ่านการทดสอบไปยื่นให้กับนายจ้างโดยเร็วนะคะนายจ้างก็จะต้องจ่ายค่าจ้างตามประกาศที่กำหนดค่ะตรงนี้ก็เป็นส่วนที่นายจ้างลูกจ้างที่จะต้อง
อืม
เร่งในส่วนของการดำเนินการนะคะตรงนี้ก็ทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเองก็มองว่าเป็นสิทธิประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับทั้งตัวนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างเองที่จะต้องรักษาสิทธิในการบริการตรงนี้ค่ะ
ครับครับได้รับทราบไปแล้วนะครับทั้ง13สาขาอาชีพนะครับ การที่มีการปรับครั้งนี้เนี่ยฮะผลกระทบแล้วก็การขับเคลื่อนเศรษฐกิจจากการปรับขึ้นค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
ค่ะในส่วนของลูกจ้างนะคะลูกจ้างก็จะได้รับค่าจ้างที่สูงกว่าค่าจ้างขั้นต่ำคือได้รับค่าจ้างตามทักษะฝีมือซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วว่าค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือเนี่ยมันสูงกว่าค่าจ้างขั้นต่ำอยู่แล้วก็จะเกิดความเป็นธรรมกับตัวลูกจ้างเองนะคะที่เขาจะได้รับค่าจ้างตามทักษะฝีมือก็จะทำให้เขาเนี่ยมีรายได้ที่เพียงพอต่อการดำรงชีพนะคะก็ไม่ต้องไปยึดโยงกับในส่วนของค่าจ้างขั้นต่ำนะคะส่วนตัวนายจ้างเองก็จะได้รับประโยชน์จากแรงงานโดยเขาจะได้แรงงานที่มีทักษะฝีมือแล้วก็มีสมรรถนะในการทำงานสูงซึ่งก็จะเป็นการเพิ่มผลิตภาพแรงงานให้กับทางสถานประกอบการเองเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าหรือผู้รับบริการว่าจะได้รับการบริการจากพนักงานที่มีทักษะฝีมือสูงที่มีคุณภาพนะคะส่วนในเรื่องของทางเศรษฐกิจก็จะก่อให้เกิดผลดีทางเศรษฐกิจในด้านการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจของประเทศก็จะเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศได้ค่ะ
ครับผมก็เราเห็นประโยชน์ในด้านดีนะครับที่จะเกิดขึ้นมากมายนะครับตรงนี้นะฮะสุดท้ายนี้ครับท่านรองอธิบดีอยากจะให้เน้นย้ำในเรื่องของการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นนะครับในยุคปัจจุบันนี้รวมถึงเราอยู่ในยุคของ AI ด้วยใช่ไหมครับท่านครับแรงงานควรที่จะมีการปรับตัวอะไรยังไงบ้างครับเชิญครับ
ค่ะเนื่องจากว่าเทคโนโลยีเปลี่ยนไปเร็วในเรื่องของ AI เนี่ยก็เริ่มเข้ามามีบทบาทในการทำงานมากขึ้นการทำงานต่างๆของ คนไทยเนี่ยก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปดังนั้นในตัวของแรงงานเองต้องพยายามที่จะพัฒนาทักษะดิจิทัลขั้นพื้นฐานนะคะจะต้องมีความเข้าใจในเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์การใช้เครื่องมือออนไลน์ต่างๆนะคะจะต้องมีการฝึกทักษะที่ AI แทนไม่ได้นะคะเช่นในเรื่องของการคิดวิเคราะห์ต่างๆนะคะแล้วก็จะต้องพยายาม upskill แล้วก็ reskill อย่างต่อเนื่องเรียนรู้ทักษะใหม่ๆที่ตลาดแรงงานต้องการนะคะ การค้าขายออนไลน์ตลาดออนไลน์การใช้ภาษาต่างประเทศการใช้แพลตฟอร์มในเรื่องของการเรียนออนไลน์ต่างๆนะคะในขณะเดียวกันก็จะต้องมีการปรับแนวคิดไปสู่การเป็นผู้ประกอบการหรือการทำงานฟรีแลนซ์ก็อย่าไปรอแต่งานประจำนะคะต้องพยายามหาวิธีสร้างรายได้เสริมหรือธุรกิจเล็กๆผ่านออนไลน์ต่างๆนะคะจะต้องเข้าใจในการทำงานร่วมกับ AI ต่างๆการใช้ ChatGPT ต่างๆใช้ Canva AI มาใช้ในการออกแบบหรือแม้กระทั่งการติดตามแนวโน้มอาชีพแห่งอนาคตนะคะตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะพัฒนาในตัวของตัวแรงงานเองที่สำคัญสุดท้ายก็คือต้องพยายามรักษาความยืดหยุ่นในการทำงานพร้อมที่จะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรือว่าสายงานต่างๆเมื่อมีความจำเป็นจะต้องเรียนรู้การทำงานกับเครื่องมือใหม่ๆให้ได้นะคะซึ่งในส่วนตรงนี้ทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเองเราก็มีการฝึกอบรมในเรื่องของทักษะฝีมือในเรื่อง AI หรือว่าเรื่องต่างๆที่กล่าวมาโดยผู้ที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานหรือสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานของเราซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศนะคะแล้วก็สามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน www.dsd.go.th นะคะก็ตรงนี้สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดในการฝึกอบรมได้ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับก็หวังว่าการที่มีการประกาศอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือในครั้งนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องแรงงานทุกๆท่านด้วยนะครับผม
ค่ะ
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านรองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับท่านจิรวรรณ สุตตสุนทรที่มาพูดคุยมาให้ข้อมูลกันใน